ฝ่ายค้านของทาง เวเนซุเอลาเนาะซึ่งน่าจะได้คะแนนออกมาเป็นผู้ที่ชนะนะครับเขาวัดจาก Exit Poll แต่ตอนนี้ก็คือ ไม่สามารถที่จะ ชนะได้นะเพราะว่ารัฐบาลโกงเลือกตั้งค่ะ ซึ่งเขาบอกมาแล้วว่าเขาเนี่ย ได้รับคะแนนเสียงเนี่ยประมาณ 73% ของคะแนนโหวต โดยมีการประชุมทั้งหมดแล้วแล้วก็มีการตรวจสอบต่างๆแล้วเขาก็ เห็นแล้ว ว่ามันมีการปลอมแปลงอะไรกันต่างๆนานาซึ่งเขาก็ยังยืนยันคะแนนว่าตัวเขาเนี่ยเขาชนะอยู่ที่ 73.20% แต่ที่โกงนี่ก็คือโกงจนรัฐบาล ก็คือ จะเอาให้ได้ จะเป็นต่อให้ได้ ประชาชนออกมาชุมนุมจลาจลกันฉ่ำ ทั่วโลกทั่วอะไรเขาทราบ